สำหรับเกมวันนี้ครับพี่เป้ก็มีปัจจัยหลายต่อหลายอย่าง ส่วนหนึ่งน่าจะสำคัญเลยก็คือกองเชียร์ที่ไม่สามารถเข้ามา support ได้ในวันนี้ฮะ
อย่างที่เราเห็นนะครับว่าการตัดเก้าแต้มการแบน สามนัดเนี่ยมีผลต่อต่อทีมนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับให้มาตรการเหล่านี้มันสามารถกระทบไปสู่สภาพจิตใจนักฟุตบอลเราโฮมเกมสองนัดสุดท้ายเราเก็บได้แต้มเดียวนะครับนั่นนั่นเป็นเรื่องเสียหายมากจากหกแต้มเต็มนะครับนั่นผมบอกได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากที่ ผลการตัดสินเก้าแต้มเนี่ยที่ลบเราแก้แต้มโดยโดยที่โดยที่เป็นกติกาแรกของโลกเนี่ยไม่มันกระทบต่อสภาพจิตใจนักเตะและทีมงานอย่างมากมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรมากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งมาตรการลงโทษออกมาแล้วสองเราอุทธรณ์ไปแล้วก็ไม่ทราบว่ามาตรการทางสมาคมจะพิจารณาไงต่อไปนะครับก็ต้องต้องรอดูแต่การที่ผลออกมาอย่างนั้นทำให้กระทบจากที่เห็นบรรยากาศทุกอย่างมันไม่แทบจะไม่เหลืออะไรอีกนะครับผม เอ่อ นอกจากที่เรื่องของการตัดเก้าแต้มกระทบต่อต่อทีมแล้วผมว่า ต้องยอมรับนะครับเราต้องต้องต้องยอมรับจริงว่าปีนี้เราไม่ดีพอจริงเราเราทำได้ไม่ดีเราออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยด้วยความหวังอย่างอย่างอย่าง ที่จะจบฤดูกาลอย่างยิ่งใหญ่เรามีการเตรียมทีมนะครับแต่ผลกระทบจากการเปลี่ยนโค้ชนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่ออกสตาร์ทฤดูกาลแล้วไม่ได้จบฤดูกาลกับเรานะครับนักเตะที่ ดีที่สุดของเราอย่างธีรศิลป์ต้อง เล่นกับทีมได้แค่ครึ่งฤดูกาลก็ต้องไปเล่นที่ที่สเปนทุกอย่างเนี่ยแล้วรวมไปถึงการที่นักเตะใหม่เนี่ยเข้ามาทดแทนแล้วไม่สามารถได้อย่างที่มาตรฐานที่ควรจะเป็นก็ล้วนแล้วแต่แต่เป็นปัญหาของเรานะครับเราเราต้องยอมรับว่าทีมเราปีนี้ไม่ไม่ไม่ดีจริงๆนะครับการที่เรามีโค้ชเข้ามาในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเขามีเวลาน้อยเกินไปที่จะปรับทีมนะครับ เราก็มองไปที่ฤดูกาลหน้านะครับซึ่งซึ่งเราจะต้องต้องแก้ไขข้อผิดพลาดให้ได้เราต้องต้องทำให้ดีเพราะว่า บรรยากาศเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นที่ที่นี่ไม่ได้นะครับมันเป็นความรับผิดชอบของของของผู้บริหารของของของทีมงานนะครับแล้วก็รวมถึงของนักเตะด้วยที่ต้องต้องโชว์ผลงานออกมาให้ให้สมกับเป็นทีมกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
เป้าหมายฤดูกาลหน้าการเปลี่ยนแปลงทีมครับพี่เป้พอจะให้คำตอบได้ไหมครับช่วงนี้
คือ จริงๆเราก็คุยกันมาตลอด สองสาม อาทิตย์หลังการเตรียมแผนอนาคตนะครับเรามีสเกาต์ที่ไปดูนักฟุตบอลเรามีการได้คุยกับโค้ชนักเตะที่ที่โค้ชใหม่ต้องการนะครับก็ทั้งตัวผู้เล่นจากต่างประเทศนะครับผู้เล่นต่างชาติเราคงจะต้องเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายตำแหน่งพอสมควรแล้วก็รวมถึงการเสริมผู้เล่น ในลีกนะครับที่จะช่วยให้เรามีความสมดุลมากขึ้นมีขุมกำลังที่ที่ใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับการเล่น ลีกหนึ่งฤดูกาลเต็มสามการแข่งขันนะครับเราปีนี้ต้องยอมรับว่าเราเราขุมกำลังเราเราน้อยนะครับเราประสบปัญหา การบาดเจ็บของนักเตะทำให้นักเตะที่เป็นม้านั่งสำรองเนี่ยเราทดแทนไม่ได้และนี่เป็นเป็นความเป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับแล้วซึ่งซึ่งซึ่งเสียหายทุกคนต้องต้องต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ
แล้วในส่วนของกองเชียร์นะครับ จะมีอะไรตอบแทนเขาไหมครับในช่วงปีนี้ฮะ อย่างเช่นทุกปีจะมีการเลี้ยง แต่วันนี้เราติดโทษแบนก็การเลี้ยงการขอบคุณก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
อืมก็จึงบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ซึมเศร้าที่ที่เราไม่เคยเจอมาตลอดนะครับตั้งแต่ บริหารสโมสรแห่งนี้นะครับเราเราเราถูกปิดกั้นโอกาสที่เราจะฉลองฤดูกาลนะครับที่ทุกคนมันเหนื่อยยากมาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเราจะจบอย่างไรนะครับในแต่ละฤดูกาลแต่เราจะเดินไปด้วยกันนะครับทั้งแฟนบอลกับกับสโมสรเราก็ขาดโอกาสที่การทำอย่างนั้นนะครับสนามถูกแบนนะครับหลายๆส่วนแบนแฟนบอลเข้าสนามแบนการเอ่อแบนแบนการจัดปาร์ตี้ต่างๆซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าเราต้องกลับมาทบทวนมาตรการต่างๆนะครับที่ที่จะเราต้องมาอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้อีกนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียหายไปอย่างมากนะครับนอกจากความผิดหวังในสนามฟุตบอลแล้วผมว่าความผิดหวังที่เกิดจากการจัดการของของของเราและรวมไปถึงมาตรการของลีกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องต้องไม่ให้ตัวเองอยู่ในวังวนนี้อีกเด็ดขาดนะครับ จะเห็น ทุกอย่างเนี่ยไม่ไม่ เป็นเป็นเป็นฟุตบอลที่ที่ที่น่าหดหู่ที่สุดนะครับการตัดเก้าแต้มต้องยอมรับว่ามันส่งผลกระทบต่อทุกคนที่เกี่ยวพันกับสโมสรจริงๆทั้งคนทำทีมทั้งโค้ชทั้งตัว นักเตะนะครับถึงว่าจะมีความเป็นมืออาชีพแค่ไหนแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านี่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่รุนแรงที่สุดนะครับมันเหมือนฟ้าผ่ากลางสนาม เอส ซี จี Stadium เลยทีเดียวนะครับเราเราจึงมีฤดูกาลที่ที่น่าผิดหวังจริงๆบางคนอาจจะมีความสุขการจบ ได้สูงถึงอันดับสามแต่แต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับของเราเป้าหมายของเราคือต้องต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนะครับต้องต้องอยู่ในฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับนั่นคือเป้าหมาย ครับก็ เป็น เป็นเป็นเป็นความผิดหวังอย่างยิ่งนะครับนะเป็นเป็นเอ่อเป็นตัวแทนสโมสรที่ออกมากล่าวนะครับก็ต้องขอ เอ่อกราบขอโทษแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับที่ปีนี้เราไม่ไม่สามารถนำความสำเร็จมาสู่สโมสรเราได้นะครับถึงแม้เราจบอันดับสามแต่แต่แต่ไม่ดีเพียงพอนะครับเราเรายืนยันว่าเราจะกลับไปทำทีมให้ให้ดีกว่าเดิมนะครับเราจะเราจะจะแก้ปัญหาจุดอ่อนของเราแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งทั้งในสนามและนอกสนามเพราะว่า เราเราต้องต้องร่วมมือกันนะครับผมสโมสรเนี่ยเราในแง่ทีมในด้านเทคนิคเราทราบอยู่แล้วว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนนะครับส่วนในด้านของการบริหารจัดการก็หวังว่าแฟนบอล ต้องให้ความร่วมมือนะครับต้องต้องเราทุกคนต้องต้องมาอยู่ในสภาพนี้อีกนะครับเพราะว่าสภาพนี้เป็นสภาพที่ทุกคนไม่อยากเห็นนะครับแล้วก็ต้องต้องขอบคุณขอบคุณทุกทุกทุกแรงใจขอบคุณทุกความพยายามขอบคุณ ทั้งหมดที่แฟนบอลให้กับเรามาตลอดฤดูกาลเพราะว่าเป็นฤดูกาลที่ยาวที่สุดตั้งแต่เปิดลีกมาว่าปีนี้มันมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับเรามีฤดูกาลที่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 เหนื่อยนะครับในที่สุดเราก็มาถึงวันสุดท้ายแม้ความสำเร็จจะไม่มาถึงแต่ผมก็อยากจะเป็นตัวแทนสโมสรกล่าวขอบคุณขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่ที่ยืนหยัดเคียงข้างสโมสรที่ที่ให้ส่งเสียงเชียร์นะครับที่ เหนื่อย เดินทางเหนื่อยไปกับเราไม่ว่าจะอยู่ในการมาเล่นที่บ้านหรือการออกไปเยือนนะครับแล้วก็ ทุกคนตอนนี้ถึงเวลาที่พักผ่อนแล้วครับเราจะในแง่ทีมงานเราจะกลับไปทำงานนะครับเราจะเราจะต้องทำตามเสียงเรียกร้องของของทุกคนให้ได้ว่าเราจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้ว พุ่งเป้าหมายไปที่การเป็นแชมป์เท่านั้น